สวัสดีครับ บ่าวสุวัฒน์ครับผม หลังจากที่เราไปหาปลากัดกีตาร์มา ครับผม ผมก็ได้สิบตัว ผมก็จะเอาปลาขึ้นโหลครับผม เอาปลาหมัก หมักใส่ใบหูกวางครับเนี่ย เก็บมา ขับรถผ่านก็เลยเห็นก็เลยเก็บมาครับผม นี่ครับ จะเอาปลาหมัก หมักใบหูกวาง รักษาแผล รักษาเครื่อง ที่เวลาผมช้อน มันเป็น แผลปลาไม่สวยครับ นี่ เป็นยาชั้นดีของปลากัดเลยครับผมเนี่ย นี่ครับ ตามดูกันเลยครับผม โหลรุ่นเล็กครับผมรุ่นนี้ พอดี นี่ครับ น้ำผมจะใส่ประมาณนี้ครับผมน้ำ นี่ครับ ผมได้มาวันนี้สิบตัวครับผม สิบตัว ก็จะประมาณนี้ครับน้ำ น้ำประปาบ้านเราครับทำน้ำธรรมดาเนี่ยน้ำใช้เรา สอง ผมก็ล้างโหลเสร็จแล้ว ก็เอาน้ำใส่โหลแล้วก็ผมจะเอา ปลาที่ผมหามาได้ ใส่โหลครับผม ตัวแรกครับ เอาน้ำเดิมมันใส่นิดนึงครับผมให้มันได้กลิ่น ที่อยู่เดิมมัน นี่ฮะ นี่ลงไปแล้วหนึ่งตัว นี่ฮะ ผมก็จะใส่ ใบหูกวางผมก็จะล้างก่อน ล้างให้มันเปียกๆก่อน นี่ฮะ ใบหูกวาง ผมจะใส่ประมาณนี้ครับผม ใส่ประมาณนี้ ลงไปเลย แล้วก็เอาเกลือใส่นิดนึง เกลือบ้านเราแหละเกลือในครัวในเรือน ทำกับข้าวเราเนี่ยครับผม ใส่นิดนึงให้มันสมานแผลมันให้มันหายเร็วครับผม เครื่องก็จะหายเร็วเกล็ดอะไรมันก็จะดีขึ้นเร็วครับผมเนี่ยครับ นี่อาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูครับผม ปลา หนองนี้สวยครับผมหนองนี้ สีน้ำมันฮะ มันจะเป็นน้ำ น้ำคำน้ำอะไรนะครับภาพภาษาอีสานก็จะเป็นน้ำคำ น้ำสีคำๆครับเนี่ย มันจะเป็นประมาณนี้ ตัวแรกครับผม เดี๋ยวผมทำอีกตัวหนึ่งครับ สำหรับมือใหม่นะครับผม สำหรับมือใหม่ที่ว่ากำลัง หัดเล่นปลาครับผม สำหรับเด็กๆสำหรับมือใหม่ กีตาร์บึงโขงหลงครับผม เอาน้ำหนองเดิมมันใส่นิดนึง นี่ ลงไปแล้วตัวที่สอง แล้วก็ตามด้วยใบหูกวาง นี่ครับผม ประมาณนี้ แล้วก็เอาเกลือใส่นิดนึง นี่ฮะ ตัวที่สามครับผม เอาน้ำหนองเดิมมันใส่นิดนึง แล้วก็ตามด้วย ใบหูกวางครับผม ประมาณนี้
จะเอาหมอนขึ้นหน่อย เอาหมอนขึ้นหน่อย
รักษาแผลรักษาเครื่องมัน ให้มันหายเร็วครับผมจะได้สวยงามครับผม ตัวที่สี่เนี่ยฮะ ช่องเดิมก็ บ่าวสุวัฒน์ลุ่มแม่น้ำสงครามครับผมช่องเดิม โดนปิดครับผมโดน YouTube ปิดก็นี่คือช่องใหม่ครับผม สุวัฒน์ปลากัดป่าครับ ผมก็จะใช้ใบหูกวางเหมือนเดิม ประมาณนี้ นี่ครับผมผมก็เอาปลาใส่โหลเสร็จเรียบร้อย หมักใบหูกวางเรียบร้อยเหลือแต่ขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่ง เกลือครับผม ครับ เกลือ ใส่นิดเดียวนี่เท่านี้ นี่ฮะ นี่ แค่นี้ครับผม เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับผมวิธีการหมักปลาหลังจากที่เราหาปลามาใหม่ครับผมวิธีการหมักปลาสำหรับมือใหม่ หัดเลี้ยงปลากัด ปลากัดป่า ครับผมไม่ว่าจะเป็นปลากีต้าปลาลูกทุ่งพื้นบ้าน หาตามหมู่บ้าน หาตามหนองธรรมชาติครับผม ใส่ใบหูกวางแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงครับผม ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับผมคือฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมเป็นกำลังใจให้ ซูวัฒน์ปลากัดป่าครับผมช่องเดิมคือช่องบ่าวสุวัฒน์ลูกแม่น้ำสงครามแต่นี่เป็นช่องใหม่ของผมครับผม สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนลูกค้าท่านไหนสนใจปลาก็ ไอ ดี ไลน์ ครับผม C W O สองห้าสองห้าสองแปด ครับผม C W O สองห้าสองห้าสองแปด ครับผมเดี๋ยวผมขึ้นตรงนี้ให้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ สวัสดีครับ